มาครับ สวัสดีชาว The Peak นะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Peak Review นะครับ หลังจากที่เราลงคลิปอัปเกรดสตูดิโอใหม่ไปนะครับ ก็แน่นอนนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมตัดสินใจซื้อเพิ่มมานะครับ นั่นก็คือแขนจับจอหรือขาจับจอนะครับ แล้วแต่ว่าคนอยากได้ส่วนไหนจะแขนหรือจะขานะฮะ ก็เราเคยทำคลิปนะครับที่เป็นเจ้าตัวแขนจับจอแบบนี้นะครับ ประมาณสัก สอง คลิปนะครับ ก็มันจะเป็นรุ่นประหยัดนะครับ รุ่นแบบว่าตัวไม่แพงมาก ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยแขนจับจอมันก็มีหลายราคาหลายระดับนะครับ นี่คือตัวที่ต้องใช้คำว่าเป็นการกระเถิบครั้งยิ่งใหญ่ของผมนะ จากตัวไม่ถึงครึ่งพันนะครับ มาถึงตัว หนึ่งพัน ต้นๆนะครับ นี่คือแขนจับจอของ AOC นะฮะ แล้วก็ด้วยงบประมาณที่ผมบอกนะครับ ผมไม่ค่อยได้ที่จะซื้อของที่มันแบบว่า value แบบราคาสูงมากนักนะ ผมก็พยายามไล่หาแหละว่าอ่ะไหนๆเราก็เคยลองตัวที่มันราคาไม่ได้แพงมากแล้วนะครับ แล้วก็คุณภาพค่อนข้างประทับใจ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวถูกไว้ให้นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือตัวที่กระเถิบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็พอดูจากงานจากฟังก์ชันเนี่ยอ่ะก็สมควรนะครับที่จะมาป้ายยาให้ทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์คร่าวๆเลยนะครับ แน่นอนว่าคลิปนี้ไม่มีการจ้างนะครับ เป็นการรีวิวแบบตรงๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปมันก็จะรวบๆหน่อยแล้วกันนะฮะอ่ะแกะกล่องเลยนะครับ ก็ตัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไม่ต้องมีฉากเปิดสวยงามอะไรมากนักนะฮะ สเปคคร่าวๆอ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ เขาจะเขียนไว้อยู่ที่หน้ากล่องอยู่แล้วนะครับ นี่ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่านะครับอ่าก็จะรองรับพวกขนาดวีซ่าต่างๆนะครับ รับน้ำหนักได้ประมาณ เก้า กิโลนะครับ นี่แล้วก็หมุนได้เป็นองศาไหนเป็นองศาไหนนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะ รองรับขนาดจอนะครับ ตั้งแต่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบสี่ นิ้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอต่อชาวบ้านทั่วไปนะครับอ่าข้างในมีคู่มงคู่มือ ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะไม่ได้อ่านกันอยู่แล้วนะครับอ่ะมาดูตัวแขนจับจอกันหน่อยนะครับ วัสดุเนี่ยผมจะ insert ให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะประทับใจในตัววัสดุประมาณหนึ่งเลยนะครับ การเก็บเหลี่ยม การเก็บขอบเนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth มือนะ เวลาจับไม่ไม่มีเหลี่ยมมีคมนะครับ อย่างตัวที่เป็นราคาถูกเนี่ยอาจจะมีบางมุมนะครับที่มันแบบว่าเป็นเหลี่ยมคมนะ แต่ว่าการจัดการของเจ้าตัว AOC ตัวนี้นะครับทำได้ค่อนข้างดีนะฮะ หลักๆเขาจะแยกชิ้นส่วนมาให้อยู่แล้วนะครับ ก็ประกอบผมว่าเอาง่ายๆนะ ถ้าใครไม่รู้จริงๆก็ดูตามคู่มือได้นะ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าพอที่จะเซนส์หน่อยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะประกอบง่ายนะ อารมณ์อะไรเขาก็ให้มาเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ บอก A B C D E F G H H ไม่มีไม่รู้จะให้มาทำไมนะครับ G กับ H โดยรวมเนี่ยถือว่าไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ แกะให้ครบให้หมดเท่านั้นเองนะครับ ขออนุญาตเก็บขยะลงไปข้างล่างนะ คราวนี้เราจะมาดูอะไหล่บางส่วนกันนะครับ ก็แน่นอนว่าจะมีส่วนขาเนี่ยสอง สองท่อนนะครับ นอกจากตัวอะไหล่ที่เขาให้มาในถุงอันแรกแล้วนะครับ ก็จะมีตัว C-clamp ผมรู้สึกว่า C-clamp เนี่ย ออกแบบมาได้โอเคนะครับแล้วก็งานเงินเนี่ยคุณภาพนี่คือติดตัว soft มาให้แล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เป็นตัว soft มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลดแรงเสียดทานหรือว่าทำให้รักษาหน้า top โต๊ะของคุณได้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับตัวหมุนที่ไว้ตัวเป็นขันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะออกแบบมาให้หมุนง่ายนะครับไม่เหมือนกับปัญหาตัวเก่าที่ผมเคยทำไปนะครับที่ต้องเอาประแจหกเหลี่ยมมานั่งไขเนี่ยอันนี้ก็คือสามารถเอามือหมุนปรับได้เลยนะครับอีกหนึ่งอันที่ผมคิดว่าไอ้เจ้าตัวนี้คือไฮไลท์นะครับนั่นก็คือ ตัวที่เป็นตัวติดกระจอเนี่ยผมเรียกว่ามันเป็นตัววีซ่าแล้วกันนะอ่ะนี่นะครับ เนี่ยมันแยกมาให้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวราคาถูกที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับมันจะติดอยู่กับขาจอแบบนี้อึ๊บอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการติดตั้งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากเพราะคุณจะต้องติดตั้งขาทั้งอันแบบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยไปใส่กับอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ด้านล่างนะครับแต่คราวนี้เนี่ยพอมันแยกมาแบบนี้เนี่ยเราก็แค่เอาเจ้าตัววีซ่าตัวนี้นะครับไปติดหลังจอก่อนแล้วก็ค่อยไปเสียบเป็นอันดับสุดท้ายนะครับก็ไปเซตมุมขาแขนจับจอก่อนนะครับว่าอยากให้อยู่มุมไหนหมุนยังไงแล้วสุดท้ายก็ค่อยเอาจอมาเสียบนะครับค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยนะครับโดยวันนี้อ่ะเคลียร์ขยะก่อนเยอะเกิน โดยวันนี้นะครับเราก็จะขออนุญาตเอาจอที่สตูดิโอเพิ่งได้ใหม่นะครับอันนี้เป็น ViewSonic นะครับคือถ้าคุณใช้แบบปกติทั่วไปนะครับอันนี้บังหน้าบังตาหมดละ อันนี้ผมขออนุญาตขยับตัวหน่อยแล้วกันนะคือถ้าคุณใช้แบบปกติทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้ที่บางครั้งคุณอาจจะติดคีย์บอร์ดบ้างแหละหรือว่าเอาของมาวางได้แบบเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ที่จริงเนี่ยขาตั้งของจอ ViewSonic ตัวนี้ก็ออกแบบมาค่อนข้างดีแล้วนะคือมันหมุนได้แบบหมุนได้ก็ค่อนข้างที่จะครบทุกด้านแล้วนะครับแถมปรับขึ้นปรับลงเนี่ยค่อนข้างง่ายงัดขึ้นงัดลงได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายนะครับมันก็ยังมีเรื่องด้านล่างนี่แหละที่ผมรู้สึกว่าพอคุณได้ใช้แขนจับจอไปแล้วสักครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าติดใจแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคสำหรับคนที่เคยใช้แขนจับจอแล้วก็ต้องมาใช้โต๊ะที่ไม่มีแขนจับจอนะครับอันนี้ผมคิดว่าจากประสบการณ์ของผมนะค่อนข้างเป็นอุปสรรคเพราะรู้สึกว่ามันแบบมันสบายตากว่าแล้วก็มีฟังก์ชันด้านล่างที่มันทำทำอะไรก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองติดตั้งกับเจ้าตัวจอตัวนี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องขนาดของ VESA เมาส์กันสักหน่อยนะครับก็เจ้าตัวที่เขาให้มาเนี่ยครับจะเห็นว่ามันมีรูทั้งหมดอยู่แปดรูนะครับนี่ผมจะหลบให้มันโฟกัสแล้วกันอ่านี่นะครับคราวนี้เนี่ยคุณก็ต้องไปดูว่าหลังจอคุณเนี่ยมันมีรูให้เสียบกับเจ้าตัว VESA เมาส์หรือเปล่านะครับซึ่งจอสมัยใหม่จริงๆเนี่ยมันก็ถือว่าแทบแทบจะมีทุกจอแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจอถูกหรือจอแพงก็ตามนะครับหลักๆก็คือเอาตัวที่เขาให้มานะครับไขติดกับด้านหลังผมคงไม่ได้ทำให้ดูแบบละเอียดมากนักนะเพราะว่าในคู่มือมันค่อนข้างจะอธิบายง่ายแล้วนะครับอาจจะอาจจะมาฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาอธิบายกันอีกทีเดี๋ยวเราไปประกอบกันก่อนแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็อีกหนึ่งอย่างที่ต้องดูนะครับก็คือเรื่องขนาดของตัวสกรูนะครับที่จริงเขาก็ให้มาในนี้นะก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าขนาดจอของคุณเนี่ยหรือว่าตัวจอของคุณเนี่ยมันรองรับกับสกรูอันไหนนะครับ อ่ะเรามาไขก่อนเลยละกันผมขออนุญาตใช้สกรูตัวเก่าที่จอนี้มันมีอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องแกะอันใหม่นะฮะเพราะไม่ใช่อะไรหรอกอันนี้คือของไอซานะเอามารีวิวก่อนอ่ะ เรียบร้อยครับ ค่อนข้างง่ายเพราะอย่างที่บอกนะครับพอเขาแยกเจ้าตัว VESA Mount ตรงนี้มาให้เราติดแยกเนี่ยมันก็ง่ายแบบนี้เลยนะครับนี่คราวนี้มันก็ติดแบบนี้ถึงเวลาปุ๊บคุณก็แค่ไปเสียบกับเจ้าตัวขาจับจอที่ติดตั้งอยู่ที่โต๊ะนะฮะคราวนี้เรามาลองติดตั้งกันที่ขาจับจอซะหน่อยแล้วกันนะครับ คงต้องแกะฐานรองนะ ไม่มีทางเลือก สิ่งหนึ่งที่ต้อง ดูแล้วก็ระวังนะครับก็คือตอนที่คุณจะติดเจ้าตัว C-Clamp นะครับมันไม่มีตัวล็อกมาให้เพราะฉะนั้นคุณต้องเอาฐานเนี่ยมาวางตรงนี้แล้วก็ค่อยๆหมุนเอานะครับให้ดูขนาดโต๊ะเอาแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะแน่นไม่ไปไหนนะฮะเพราะว่าถ้าคุณไม่ดีเนี่ยมันหลุดไปอันนี้มันจะไปเจาะกับตัวไม้โต๊ะได้นะครับ คือคือไม่มีอะไรฮะแค่หมุนหมุนเสร็จก็ไปหนีบกับโต๊ะตัวนี้มันมีซ้อมให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะไว้ใจได้นะครับไม่เป็นรอยแน่นอนนะฮะเรียบร้อยนะครับคราวนี้เรามาดูที่ส่วนของขาหรือแขนนะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะครับเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับก็ให้ดูด้านนี้นี่ที่เป็นรูเสียบยาวๆอย่างนี้นะครับมันก็คือส่วนที่จะไปเสียบกับฐานตรงนี้นะฮะขออนุญาตมองจอหน่อยเพราะว่ามองไม่เห็นอ่ะง่ายๆนะครับเสียบเข้าไปปุ๊บอีกส่วนหนึ่งก็เอาขาที่ยื่นออกมายาวๆแบบนี้นะครับไปเสียบคือผมอธิบายแบบง่ายๆเลยนะ อ่ะเรียบร้อยคราวนี้เนี่ยมันก็จะเซตเป็นขาแล้วใช่ไหมครับเรื่องน้ำหนักเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาปรับกันอีกทีนึงนะครับหลังจากที่เราติดตั้งจอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยขนาดจอแต่ละขนาดเนี่ยมันก็ต้องมานั่งปรับสปริงนั่งปรับแต่ละส่วนเองนะครับแต่ละจอจะไม่เหมือนกันนะครับก็หลังจากที่คุณติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับพอแค่เอาจอเข้าไปเสียบกับตรงนี้เนี่ยคุณก็ต้องมาปรับเรื่องความแน่นตรงนี้หน่อยนะนี่เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาล็อกมาเพื่อไม่ให้มันหมุนได้ง่ายนะครับ อ่าก็ปลดล็อกปลดเกลียวมันสักหน่อยนะครับหมุนซ้ายๆขวาขวาผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเออ อันนี้คืออธิบายรีวิวแบบบ้านๆใช้งานจริงเลยนะครับพอติดตั้งด้านหลังปุ๊บเนี่ยก็เสียบ ซึบมันก็จะลงเข้าไปในรูแบบนี้นะครับเรียบร้อยนะครับพอใส่ได้แล้วเนี่ยมันต้องปิดสนิทเนียนแบบนี้เลยนะครับอ่าผมไม่รู้ว่าอินเสิร์ตเห็นไหมนี่ แล้วก็คุณก็ค่อยมาไขความแน่นเอาตรงนี้นะครับซึ่งเอาจริงๆผมว่ามันอาจจะลำบากหน่อยพอมันเป็นประแจแบบนี้ เพราะมันติดตัวจอแต่ไม่เป็นไรครับมันเงยได้ระดับนี้เลยนะฮะนี่แล้วเราก็จะได้ไขง่ายขึ้นนะครับอ่ะ แบบนี้ เรียบร้อยนะครับอ่าเอาจริงๆเนี่ยน้ำหนักเจ้าจอตัวนี้ถือว่าค่อนข้างพอดีเลยนะเพราะผมกดลงมามันก็อยู่ผมกดขึ้นมันก็ไม่ลอยนะครับอ่าโดยรวมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอคราวนี้นะครับเรามาเจาะรายละเอียดด้านหลังกันก่อนแล้วกันนะก่อนที่จะไปดูฟังก์ชันเต็มๆด้านหน้านะครับก็พอติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆมันจะมีตัวไข อยู่นะครับ เรื่องปรับความหนืดต่างๆ ในแต่ละข้อในแต่ละจุดเนี่ย อย่างด้านหลังตรงนี้มันก็จะมีเรื่องให้เอาประแจหกเหลี่ยมนะครับมาไขเพื่อที่จะปรับเรื่องของน้ำหนักจอนะครับ ถ้าบางคนเนี่ยยกจอแล้วมันทิ้งน้ำหนักลงมาเองเนี่ยเฮ้ยมันไม่ค้างเนี่ยก็ลองมาหมุนซ้ายหมุนขวาดูนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าน้ำหนักจอของแต่ละคนเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับ หรือแม้กระทั่งด้านข้างของตัวด้านบนตรงนี้นะครับ อ่า นี่ ตรงนี้เนี่ยก็จะปรับน้ำหนักเวลาคุณก้มหรือเงยจอนะครับ บางทีเนี่ยคุณปรับเงยปุ๊บ ถ้ามันแน่นเกินไปเนี่ยคุณก็ปรับคลายให้มันอ่ะรู้สึกว่ามันน้ำหนักพอดีเวลาคุณปรับจอบ่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีขนาดจอเท่าไหร่จริงๆนะ อ่า เรียบร้อยนะครับสำหรับด้านหลังไม่มีอะไรมากนะครับ คือเรื่องสีเนี่ยสำหรับผมถือว่าค่อนข้างโอเคนะ เป็นผิวด้านด้วยนะครับ อันนี้ก็อาจจะมีเงาเงาจากเหงื่อมือผมหน่อยนะ สีของ AOC เนี่ยค่อนข้างมีให้เลือกหลายสีนะครับ มีสีเงินด้วย มีสีดำ มีสี grey ค่อนข้างที่จะมีทางเลือกเยอะมากๆ รวมไปถึงการจัดสายไฟเนี่ยอาจจะไม่ใช่การเก็บสายไฟที่ perfect มากนักนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดู คือมันเป็นการเก็บสายไฟแค่ง่ายๆ แค่แค่เอาสายเนี่ยสอดเข้าไปตามรูตรงนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะ ไม่ต้องงัดไม่ต้องแงะอะไรนะครับ อาจจะยังเห็นสายอยู่บ้าง ไม่ได้เรียบร้อยถึงขนาดว่าโอ้โหสายหายไปเลยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าในราคา หนึ่งพัน เนี่ยโอเค การเก็บสายเนี่ยก็คงไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นนะครับ แล้วก็อยู่ในระยะที่ผมรู้สึกว่าพอมันเก็บเรียบร้อยแล้วเนี่ยสายมันก็เรียบร้อยดีอ่ะเดี๋ยวเราลองมาจัดสายดูกันเบื้องต้นนะครับ คือสมมุติว่าอันนี้เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เสียบจอคุณแล้วกันนะ คุณต่อเสียบปุ๊บไปอย่างนี้ใช่ไหม คุณก็แค่เอาสายเนี่ยร้อยเข้ามาตรงที่เก็บสายของเขานะครับ คือมันเก็บสายไม่หมดหรอก หมายถึงแบบมันก็ยังมีส่วนที่ที่ยื่นออกไปอยู่นะ แต่แค่มันแบบไม่ห้อยระโยงระยางแค่นั้นนะสำหรับตัวผมก็ค่อนข้างที่จะพอใจแล้วนะครับ อ่าเนี่ยด้านล่างก็จะเป็นตัวเก็บสายอีกอันนึงอยู่นะ เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ แล้วคุณก็เอาสายตรงเนี้ยต่อออกไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ เรียบร้อยนะสำหรับผมถือว่าค่อนข้างที่จะง่าย คือสายเนี่ยมันก็จะอยู่แบบเนี้ยอ่ะถ้าคุณเสียบเนี่ยอ่าเห็นไหมคือมันยังคงเห็นสายอยู่ มันยังคงเห็นสายอย่างนี้อยู่ มันไม่ได้แบบพึบหายไปเลยนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ประมาณนั้นนะครับโดยรวมนะครับสรุปนะฮะสำหรับแขนจับจอ AOC นะครับในราคาเนี่ยราคาเต็มน่าจะประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ยตอนซื้อมานะก็อยู่ในช่วงที่มีโปรโมชั่นแหละกดประจำเดือนนะก็คือ สี่จุดสี่ สามจุดสาม ประมาณนี้นะครับพอกดจริงๆเนี่ยก็ได้ประมาณสัก หนึ่งพัน ต้นๆ ผมไม่แน่ใจว่ามีใครกดได้ต่ำกว่า หนึ่งพัน หรือเปล่านะ แต่ด้วยงานคุณภาพนะครับ ผิวสัมผัสหรือแม้กระทั่งฟังก์ชันต่างๆ ในการใช้งานของเจ้าตัวแขนจับจอตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มค่า มีทั้งแบบแขนเดียวแล้วก็สองแขนด้วยนะ แต่ว่าอันเนี้ยสำหรับผมผมขอแนะนำหน่อยละกัน คือใครที่ไม่ได้เรื่องมากแบบว่ามีสองจอ แต่ว่าไม่ได้เรื่องมากไม่ได้ปรับเยอะไม่ได้มี ถ้าลีลาเยอะเนี่ยก็ซื้อแบบสองแขนไปเลยก็ได้นะมันสามารถปรับแล้วก็หนีบเพียงแค่ขาเดียวสะดวกสบายแต่พอใครที่แบบชอบปรับเยอะเดี๋ยวหมุนมุมนู้นปรับมุมนี้หรือว่ามีแบบว่าขาตั้งกล้องมาตั้งระหว่างจอเนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้อแบบแขนจอเดี่ยวเนี่ยสองอันแยกอิสระมันจะค่อนข้างอิสระมากกว่าบางทีเราอยากจะหนีบขาตั้งกล้องตรงนี้แต่พอมันติดขาติดจอเนี่ยมันไม่สะดวกใช่ไหมเราก็ต้องกระเถิบแขนจับจอสองอันมันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นมากกว่าสำหรับการใช้งานนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่แล้วแต่บุคคลนะครับว่ามีการใช้งานยังไงกันบ้างนะครับพูดถึงสเปคส่งท้ายกันหน่อยนะครับเรื่องการรองรับขนาดหน้าจอเนี่ยสิบเจ็ดถึงสามสิบสี่นิ้วซึ่งน่าจะรองรับจอคนธรรมดาคนทำงานทั่วไปนะครับทั้งหมดเลยนะณตอนนี้นะครับรวมไปถึงน้ำหนักอันนี้ก็ต้องเช็คกันหน่อยนะบางคนจอแบบว่าค่อนข้างมีราคาใช่ไหมก็จะมีน้ำหนักเยอะนะครับรับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่เก้ากิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเอาแบบเบสิกทั่วไปเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับแขนจับจอตัวนี้นะฮะใครที่สนใจนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างรวมไปถึงจะปักตะกร้าให้ที่ด้านซ้ายล่างของคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยใครที่สนใจก็ซื้อกันเยอะๆนะครับผ่านช่องทางนี้นะฮะแล้วก็อยากจะให้เรารีวิวอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกแล้วกันนะครับถ้ามีตังค์ก็เดี๋ยวจะไปซื้อมาให้นะอีกหนึ่งเรื่องที่ผมต้องพูดเลยก็คือเซ็ตคอมปัจจุบันของผมนะครับใครที่ได้มีโอกาสดูคลิปทัวร์สตูไปแล้วเนี่ยผมเองก็ใช้แขนจับจอเจ้าตัว AOC ตัวนี้อยู่หนึ่งขานะครับซึ่งผมใช้เนี่ยสามจอแล้วผมต้องการความอิสระมากตอนนี้จอผมคือขาขาเดียวอ่ะสามอันวางนะครับแล้วก็มันฟังก์ชันสะดวกจริงๆเดี๋ยวผมจะถ่าย insert ด้านหลังให้ดูนะครับว่าเวลาใช้งานจริงเป็นยังไงนะครับประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ